อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ข้าวหมกไก่ หอมกลิ่นเครื่องเทศ รอช้าไปเริ่มทำกันเลย นำขิงมาหั่น ตามด้วยหั่นแตงกวา หั่นหอมแดง นำกระเทียมมาใส่ในครก ตามด้วยหอมแดง ขิง จากนั้นโขลกให้ละเอียด โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นนำไปใส่ในหม้อ ใส่ส่วนผสมที่เราโขลกหน้านี้ลงไป ตามด้วยไก่ที่เราหั่นไว้ ตามด้วยเครื่องเทศ เนยละลาย และนม ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันพอซึมเข้าไปเนื้อไก่ นำไก่เอาไปพักไว้พักหนึ่ง หลังจากนั้นเราไปเจียวหอมแดงกันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่หอมแดงลงไป เจียวให้เหลืองกรอบ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะหอมแดงจะไหม้ง่ายค่ะ พอเจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นนำไก่ที่เราหมักก่อนหน้านี้นำมาตั้งไฟ ทำให้หนังไก่พอแห้ง คอยกลับหนังไก่ให้แห้งโดยทั่วกัน พอหนังไก่แห้งดีแล้วตักขึ้น จากนั้นใส่ข้าวสารที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป คลุกเคล้าเครื่องเทศให้เข้ากับข้าวโดยทั่วกัน คลุกเสร็จแล้วนำไปใส่ในหม้อหุงข้าว ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่พร้อมกับเครื่องเทศ หลังจากนั้นใส่น้ำให้ท่วมข้าว ใส่ไก่ที่เราหนามก่อนหน้านี้ลงไป ปิดฝาหุงข้าวจนสุก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวหมกไก่ ตัดจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตัดข้าวหมกไก่ใส่ในจานให้สวยงามตามด้วยไก่ ตกแต่งด้วยแตงกวา ตามด้วยผักกาดหอม โรยด้วยหอมแดงที่เราเจียวก่อนหน้านี้ลงไป ตามด้วยผักชี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูข้าวหมกไก่ ลองทำตามกันดูนะ